เจ้าโอมายังไงเนี่ย
ปัดโถมันเว้ายังมาคักแน่แถวบ้าอุดรฮะอุดรฮะ เออกันนั่นก็ตุ้ยหลายๆ
จังสิ คำยังไงเลยเนี่ย
เอ้ยข่อยเลยเสียแพนเออกิน
คำยังไงเลย เฮาตุ้ยเลยเด้เฮาตุ้ยเลยเฮาตุ้ยเลยเด้เฮาตุ้ยเลยเด้
ตุ้ยเลยตุ้ยเลยตุ้ยเลย ตุ้ยเลยตุ้ยเลย
จุ่มเลยบาทเฮาจิ้มเลยบาทนี่จุ่มเลยบาทเฮาจิ้มเลยบาทนี่ตุ้ยเลยบาทเฮาตุ้ยเลยบาทนี่เฮาตุ้ย
ตุ้ยเลยตุ้ยเลยอ้าวเจ้าไม่เอาทางนี้อ้ายเจ็บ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 ทางนี้เจ็บเจ็บศูนย์เอา
อ่ะ กันนะ บ่มันจะซี่แตก
เจ้านี่เป็นไบโพล่าดิเนาะมึงซ่องนี่เนาะเจ้าเป็นไบโพล่าดินี่เนาะฮะ
โอ้ มันก็คักอยู่เด้มันก็แซ่บ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวไล่อยู่เว้ย
ไป ตุ้ยกับแจ่วก็สิคัก
พระอุดร
เป็นหยัง
กินข้าวแล้วบ่
โอ้ยัง
มื้อนี้อันมีแต่แจ่วเด้ กินรถอ้าย
โอ้ย
เจ้าก็จะจมหลาย
เบิ่งแน่แจ่วอีหยังของเจ้านี่ เจ้าฮู้บ่ข่อยเมื่อยเมื่อยเลยเนี่ย
เอามันก็มีซ้ำนี้
ควันกับควัน
มันก็มีซ้ำนี้นึงเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยเจ้าบ่ได้เรื่องเลย
โอ้ยเจ้าอย่าใจให้หลาย
ไม่ข่อยก็ตัดมา
เอาก็ซื้อว่าซอยๆกันยามน่ะมันยามมันแล้วแล้วข่อยก็แบ่งไปให้เจ้าใส่อยู่
โอ้ยเหงือดไหล
ยามมีตำบักหุ่งแซ่บข่อยก็แบ่งเจ้ากินยามมีปลาคอใหญ่ข่อยก็แบ่งเจ้ากินคือเก่าหั่นล่ะ
ข่อยว่าปลาข่อยไงเจ้าค้างไว้หยัง
มันยังบ่ใหญ่เลี้ยงอีกจักหน่อยก่อน
เลี้ยงเนี่ย ถังมันก็จ้อยตัวเนาะเจ้าก็เว้าแปลกๆเว้ย
เอ้าข่อยก็เอาเหยื่อมันกินอยู่ได้ล่ะในถังก็ได้ เอาอ้ายกินกินเจ้าอย่าจมหลายๆมันแฮงเมื่อย
โอ้บทศาสตร์เลยเจ้าเนี่ย
ปัดโถบ่าวอุดรคือเว้าคักเว้าแน่แท้หายังไม่ให้กินกันเรื่องมากเรื่องนะแถวนี่เหรอ
มันก็แซ่บอยู่วิวนี่แซ่บขนาดเลย แซ่บแซ่บ
เป็นแต่นายเว้ย
แซ่บ
บ่
คือแซ่บแซ่บ
ให้มีอารมณ์โมโหตลอดเจ้านี่
โอ้ยบทศาสตร์ดอกนี่ ฮอดกับบ่แซ่บ
เอาเจ้า กินอยู่กับปากเมื่อกี้คือว่าแซ่บซะนะ
มันบ่แซ่บอันนี้ก็เปรี้ยว
โอ้ยเจ้านี่เด้อเจ้านี่เด้อเกินไปแล้วเจ้านี่เกินไปแล้วเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว
โอ้แซ่บอันนี้ก็แซ่บแซ่บนี่แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี
ข่อยว่าแล้วเห็นบ่มันก็แซ่บอยู่ตำสุดฝีมือเลย
แซ่บอีหลี แต่ว่ามันอยากหยาหลายเด้แต่ก็แซ่บอยู่ดอก
มันสิหยาจังเลย
หยาหลาย
ใส่
โว้ยหยาก็หลายบ่ได้เรื่องเลย
เอา
เนี่ยเปี้ยส้มก็ส้มผักอิหยังนี่ของเจ้าผักอิหยัง
ใบมะกอก
มันส้มมันส้ม
เอา
โอ้ยบ่ได้เรื่องดอก
เอาอันกินอันนัวๆกินอันกันหน่อยตัว
มันส้ม บ่ได้เรื่องดอกเจ้าอ่ะ
ข่อยมานายเจ้าคักแถบบ้าอุดรฮะ มันเรื่องมากอีหลีเป็นผู้ชายเองคือเรื่องมากจังสิ
ปาด
ฮะ
ผักก็หลายแซ่บก็แซ่บ
เมื่อกี้จะว่าหยังจะว่าหยาอีหยัง
หญ้ามันหลายซื้อแต่ก็แซ่บแจ่วนี่คุยคือสิคักสาวอุดร คักขนาดเลย
คักโพดคักโพดดอกจะมันตีกินตีอยู่ตีกินเป็น
คุยคือสิคัก คักอีหลีเลย โอ้ย
ศูนย์เอา
บ่เป็นตาสิแตก
เจ้านี่เป็นไบโพลาร์เด้เนาะ เบิ่งทรงนี่เนาะ เจ้าเป็นไบโพลาร์เด้นี่เนาะ
มันก็คักอยู่เด้ มันก็แซ่บ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่เว้ย
ตุ้ยกับแจ่วก็สิคักเนาะสาวอุดร ตุ้ยกับแจ่วก็สิคักเลยนี่ นี่เห็นไหม โอ้ คักอีหลีเนาะ แซ่บแซ่บ
มันก็แซ่บแล้วเนาะ ข่อยตำสุดฝีมือเลย
แซ่บคัก
ย่องกินเป็นเนาะ
แซ่บอีหลี
เอา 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 ฟ้าวกิน ฟ้าวกินนะมันอิ่ม
ตุ้ยคักคักเลยอ่ะ
ข่อยว่าแล้วมันแซ่บ เจ้าบ่เชื่อข่อย เว้าดีๆ แต่ทีแรกก็ดีแล้วล่ะเจ้าหั่น
ก็ตุ้ยมันแซ่บ
อันนี้เว้าเถียงหน้าเถียงหลัง เว้าบ่ได้เรื่องได้เล่า
แซ่บอีหลี
ข่อยสูนนำเจ้า ข่อยละโมโห นาย
มันบ่ได้เรื่อง มันบ่ได้เรื่อง บ่ได้เรื่องเลย โอ้ย บ่แซ่บ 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 บ่คือ บ่คือ
เอา
บ่ต้อง นี่ นี่ จักแจ่วหยังนี่ บ่ได้เรื่อง เจ้าเอามาจั่งใด
นี่ มันเว้าหยังมาคักแน่แท้ว่าอุดร มาคักแน่แท้ว่าอุดร ฮะ ก่อน ฮะ มันเกินไปแล้วนะ ปากนี่กินอยู่กับปากแท้ๆ จ่มนั่นจ่มนี่ เป็นไบโพลาร์ ตีเดียวดีเดียวไล่
มันแซ่บ ตุ้ยกับแจ่วนี่ เบ้ย คักอีหลีเด้สาวอุดร ตุ้ยแบบจั่งซี้นะ ตุ้ยกับแจ่วนี่แซ่บแซ่บนี่ ตุ้ยแบบ
เออ จั่งซี้ คันนั้นก็ตุ้ยหลายๆ
ตุ้ยจั่งซี้
เออ ตุ้ยกินหลายๆ
ตุ้ยจั่งซี้แหม
เออ เออ
ว่าเฮาเป็นตาตุ้ยอีหลี
มันตุ้ยเลย ตุ้ยเลยนะ ผักกะหลาย
เดี๋ยวขอคำใหญ่ๆ เด้อ
เอาเลย จัดเลย จัดเลย
คำใหญ่ๆ เลยนี่
เอ้ย ข่อยเลยแซ่บแทน เออ
ให้ตุ้ยแน่ นี่ตุ้ยมัน
โลด แซ่บ ตุ้ยโลด
พี่ คำใหญ่ๆ เลย สาวอุดร
มัก
พี่ เอาคำใหญ่ๆ เลยนี่
เออ ตุ้ยกินเลย กินไอ้
ไป เฮาตุ้ยเลยเด้ เฮาตุ้ยเลย เฮาตุ้ยเลยเด้ เฮาตุ้ยเลยเด้
ตุ้ยเลย ตุ้ยเลย
ตุ้ยเลยเด้
ตุ้ยเลย ตุ้ยเลย
จุ่มเลยบาด เฮาจิ้มเลยบาดนี่
เจ้าไม่เอาทางนี้ อ้าย เจ้าไม่เอาทางนี้ อ้าย
ตุ้ยเลยบาด เฮาตุ้ยเลยบาดนี่ เฮาตุ้ยเลย
เจ็บ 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 เจ็บ